อะไร ถ้าหายสัก10 วิแล้วมันเอ้ยบายอ้าวบายยิ้มยิ้ม
ขำคุยเลยอ่ะไอ้สัส
เฮ้ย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 
<laughs>
เขาคือทีมทีมนู้นน่ะ Noob Master คนไทยแน่นอนแต่ได้เจออย่างเงี้ย
มึงรู้ได้ไง
Noob Master นี่มันใช่คนที่ชื่อ ในทอบอกวะ
Avenger Endgame ไม่ใช่เหรอ
ไอเดียทอไง
มันชื่ออะไร Noob Master 69อะอะไรนะ
ใช่คนที่ด่าไอ้ทอ
มันเล่น Fortnite มัน
ดูมาสเตอร์ 69ไง
เป็น noob เล่นจะเสือกเป็น master อีกเหรอวะ
ไม่เล่นด้วยกันมึงยังทะเลาะกับบอทอีกเหรอครับเลิฟไอ้สัตว์
<laughs> เดี๋ยวไว้ผมจะ เพิ่มให้มันตอบโต้ได้มากกว่านี้
โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
เวลาแบบพิมพ์อะไรมามันก็จะถามว่าอะไรล่ะ
เรียบร้อยวินเซนเต้สัตว์เอ้
เออ
โอ้เซอร์วิเซนเต้
ย
อย่างควาย
ไอโยเซล
อะไรของแม่งวะอันยองอาเซโยไม่ทันแล้วไอ้สัตว์
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอุตส่าห์ก๊อปมาแล้วเอาไว้ก่อน ความจริงเราเข้าไปเลยก็ได้นั่นเนี่ยปิดตรงนี้ทีเดียวแล้วก็เข้าไปเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยอีกแล้ว
ทุกอย่างไม่ได้เล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลใช่ไหมคุณผู้ชม
ไม่ได้เอาท่าน้ำนมก็ต้องเอาด้วยกอกเกล็ดกูว่า
มีคำแบบนี้ในโลกนี้ด้วยเหรอวะ
<laughs> พูดดีๆพูดดีๆ เอ้าไม่มีใครมากับกูหรือ
ไม่น่ามี
เดี๋ยวเลยสัตว์
มัน
เออเนี่ยปอนบอกให้กูต้องโห
ซดยา มันซดยา ซดยามันซดยา <laughs> เออลีออน เนเมซิสึ แปลว่าอะไรวะ
<laughs> ค่อยๆค่อยซึมซับไปแล้วก็รู้
โอ้ shit โอ้ fucking shit
จะเข้าไปไหมใคร
ใครเข้าดิสคอร์ดมาวะใครปั้นตุ๊กตาหิมะวะ
<laughs> เจ
คืออะไรป้าตุ๊กตาหิมะ
กดอีโมดในพอย
มาเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
อุ้ยเฮียอ้วน
ฮะฟอร์มทีมว่ะ
เฮ้ยเล่นด้วยวะนักกีฬาอีสปอร์ตจะลดตัวมาเล่นกับพวกเราอย่างเงี้ย
เออต้องภูมิใจด้วย
ช่วงนี้พักไงช่วงนี้พักทีมแล้วเล่นได้เล่นได้ด้วยแล้ว
พักหรือว่าแพ้แล้วตกรอบแล้วหรือว่า
เดี๋ยว
ยังวันนี้ไม่มีแข่ง
คือ
โอ้วันนี้มีทั้ง
พักทีมหรือพักงาน
นักกีฬาอีสปอร์ตมีทั้ง
นักกีฬาเกาหลี
นักกีฬาอีสปอร์ตเกาหลีเลยนะเว้ย
ทีมไทยนักกีฬากีฬาฝั่งเกาหลี
อ้าวอยากรู้อ่ะก็อยากรู้
อยากรู้อยากรู้
อยากรู้ปะนักกีฬาเกาหลีเป็นไง
เออเข้ามา
ไหนนักกีฬาเกาหลี ขอชื่อก่อนได้ไหมอยากรู้ชื่อเขาอะ
เอาอยากรู้เข้ามาต้องเข้ามา
เข้ามาก่อนนะ ไอ้เหี้ยใครวะใครวะพี่ปอนไกด์ผมได้ไหมคนอื่นเขาไม่ไกด์เลย
ชื่อในนามเขาชื่อซุนดรูออน
ชื่อเหี้ยอะไรวะ ชื่ออย่างเหี้ยเลย
ชื่อเหี้ยนะ
ยัดแค่
ใครได้แพ้
ได้ตอนไหนเนี่ย
คำซาด้วยนะครับ จิตใจ
เฮ้ยไอ้นี่เนี่ย
เอ้า เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เอาไอ้เหี้ยมันคุยเฉยเลยใครไปคุยใส่เขานะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปคุยใส่เขาทำไม
สัตว์ คุยแต่เขาเหี้ยอะไรอ่ะ